ร้านก๋วยเตี๋ยวยายตุ่นค่ะ ที่เด็ดของร้านเรานะคะ คือเราใช้เตาถ่านในการทำน้ำซุปนะคะ จะมีความหอมกลมกล่อม แล้วก็จะไม่เหมือนกับเจ้าอื่น เนื้อเปื่อยเราก็จะใช้เนื้อเป็นส่วนสามชั้นนะคะ เราก็จะตุ๋น สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ ก็จะมีความนุ่มความเปื่อยเป็นพิเศษค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวยายตุ่นค่ะ ตอนนี้เป็นรุ่นที่สามนะคะ เป็นรุ่นหลานค่ะ ร้านก็เปิดมา สามสิบ กว่าปีนะคะ ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลยค่ะ ตอนเด็กๆก็จะมาช่วยคุณย่าขายก๋วยเตี๋ยวเป็นประจำ ได้มีโอกาสได้คลุกคลีกับร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ จนตอนนี้ก็มาสานต่อกิจการของคุณย่าค่ะ เมนูของที่ร้านนะคะ ก็จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เกาเหลา ลูกชิ้นลวกนะคะ แล้วก็ลวกรวมนะคะ ที่เราจะใส่เนื้อสด เนื้อเปื่อย แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูเราก็จะมีหมูหมักนะคะ ซึ่งเป็นหมูที่หมักโดยเฉพาะ แล้วก็นุ่มเป็นพิเศษค่ะ ในชามก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็จะมีลูกชิ้น ลูกชิ้นแผ่น เนื้อสด แล้วก็เนื้อเปื่อยค่ะ ราคาเมนูก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ เริ่มต้นที่ก๋วยเตี๋ยวหมู สี่สิบ บาท ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ห้าสิบ ค่ะ เมนูที่ขายดีหลักๆ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ที่เด็ดของร้านเรานะคะ คือเราใช้เตาถ่านในการทำน้ำซุปนะคะ จะมีความหอมของกลิ่นเตาถ่านเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็เคี่ยวเนื้อเคี่ยวกระดูกไปพร้อมกันนะคะ ตั้งแต่ตีสี่ค่ะ เคี่ยว สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ความหอมของตัวเนื้อของกระดูกนะคะ กลมกล่อมแล้วก็จะไม่เหมือนกับเจ้าอื่น เนื้อสดเราใช้ส่วนสะโพกค่ะ ซึ่งทางร้านก็จะคัดสรรเนื้อส่วนนี้มาให้ร้านเราโดยเฉพาะค่ะ ส่วนเนื้อเปื่อยเราก็จะใช้เนื้อเป็นส่วนสามชั้นนะคะ เราก็จะตุ๋น สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะ ก็จะมีความนุ่มความเปื่อยเป็นพิเศษค่ะ ลูกชิ้นก็เป็นสูตรของเราเองค่ะ ที่ให้โรงงานทำโดยเฉพาะค่ะ
ถ้ามาขอนแก่นก็มาตลอดครับ เส้นเล็กพิเศษครับ น้ำซุปมันอร่อยกิน Pepsi กับอันนี้แล้วมันเข้ากันดีอะครับ มันอร่อยมากเลย
ลูกชิ้นเขาเป็นเอกลักษณ์ค่ะแล้วก็ความเก่าแก่มันก็รู้สึกว่ากินของที่มันดั้งเดิมมันจะรู้สึกแบบอร่อยมากกว่าเดิมส่วนตัวพี่ชอบกิน Pepsi อยู่แล้วกินทุกวันแล้วก็เวลากินกับพวกก๋วยเตี๋ยวมันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่น
แทบทุกอาทิตย์อะค่ะ ตอนไหนที่ว่างตอนเที่ยงที่เวลาเรามีน้อยเนี่ยร้านนี้คือร้านแรกที่คิดถึงค่ะ
หนึ่งนอกจากมันจะมีมานานแล้วเนี่ยรสชาติมันสิบกว่าปียี่สิบปีไม่ไม่เปลี่ยนแล้วมันก็อร่อยมันมีถั่วที่มันสดแล้วมันมีพริกปิ้งมันก็เป็นรสชาติที่เราชอบแล้วก็หา Pepsi กินไปด้วยทุกครั้งพี่ว่ามันทำให้อร่อยขึ้นแล้วมันทำให้เราสดชื่น
ถ้าใครมาขอนแก่นนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อยายตุ่นนะคะ สามารถ search ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อยายตุ่นได้เลยค่ะ จากแยกเซ็นทรัลมาไม่ไกลค่ะ ร้านเปิด แปดโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่งค่ะ หยุดทุกวันพุธร้านก๋วยเตี๋ยวยายตุ่นค่ะ